สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการล้างจมูกเบื้องต้นนะครับ ข้อดีของการล้างจมูกก็ตามชื่อของมันเลยครับ ช่วยในการชะล้างจมูก และนอกจากนี้มันยังช่วยลดอาการของผู้ป่วยเด็กที่มีในโรคภูมิแพ้ โรคจมูกอักเสบ และโรคไซนัสอักเสบครับ ซึ่งเด็กทั่วไปเนี่ยก็สามารถล้างจมูกได้ครับ โดยเฉพาะเด็กที่มีอาการหวัดและอาการคัดจมูก แต่ถ้าน้องๆไม่ได้มีอาการเหล่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องล้างจมูกก็ได้ครับ และการล้างจมูกเนี่ยแนะนำให้ทำในเด็กที่มีอายุมากกว่า หก เดือน เพราะในเด็กที่มีอายุน้อยกว่า หก เดือนเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะสำลักจากการที่ไม่สามารถกั้นหายใจได้ครับ อย่างแรกที่ต้องมีเลยนะครับ น้ำเกลือโซเดียมคลอไรด์ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่สองกระบอกฉีดยาขนาดตั้งแต่ สิบ ซีซี ขึ้นไปนะครับ อย่างที่สามพระเอกของเราเลยครับ จุกล้างจมูก อย่างที่สี่นะครับ ภาชนะสำหรับใส่น้ำเกลือที่จะนำมาล้างจมูกจะใช้เป็นแก้วก็ได้ครับ และอย่างสุดท้ายครับ ภาชนะสำหรับใส่น้ำเกลือที่ล้างออกมาจากจมูกเราแล้ว จะใช้เป็นกะละมังก็ได้ หรือว่าถ้าน้องๆอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนี่ย ก็จะไปล้างในอ่างล้างหน้าก็ได้ครับ การล้างจมูกนะครับ ผมขอแบ่งเป็นขั้นตอนง่ายๆ สาม ขั้นตอนครับ ขั้นแรกคือเตรียมน้ำเกลือครับ น้ำเกลือที่เตรียมเนี่ยก็จะใช้เป็นน้ำเกลืออุณหภูมิห้องเลยครับ ไม่จำเป็นต้องนำไปอุ่น เพราะว่าผลที่ได้เนี่ยก็ไม่แตกต่างกันมากครับ เราจะทำการสวมจุกล้างจมูกเข้ากับกระบอกฉีดยานะครับ แล้วนำกระบอกฉีดยาเนี่ยไปดูดน้ำเกลือให้มีปริมาตรประมาณ สิบถึงสิบห้า ซีซี ครับ ขั้นตอนต่อไปคือการเตรียมท่าครับ ให้น้องๆเนี่ยเอนตัวมาข้างหน้า ก้มศีรษะลงเล็กน้อย แล้วนำปลายกระบอกฉีดยาเสียบเข้ามาในรูจมูกแบบตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องเอียงซ้ายหรือเอียงขวาครับ ให้เป็นไปในแนวของโพรงจมูกของเราเลยครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนสุดท้ายคือการล้างจมูกครับ ให้น้องๆอ้าปากสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วกั้นหายใจไว้ครับ จากนั้นดันน้ำเกลือเข้าโพรงจมูกแบบรวดเดียวเลยครับ จนกระทั่งน้ำเกลือไหลออกจากรูจมูกอีกข้างจนหมด ถึงจะสามารถหายใจต่อได้ครับ แล้วก็ล้างอีกข้างหนึ่ง จริงๆการล้างจมูกเนี่ยไม่ได้มีกำหนดนะครับว่าต้องล้างกี่ครั้ง แต่ให้น้องๆสังเกตว่าอาการของการคัดจมูกเนี่ยมันโล่งขึ้นก็ถือว่าโอเคแล้วครับ หรือว่าน้องๆจะดูจากน้ำที่ล้างออกมาก็ได้ครับ ว่ามีความใสใกล้เคียงกับน้ำเกลือที่นำมาล้างจมูกหรือเปล่า ฝากอีกนิดนะครับน้องๆ การล้างจมูกเนี่ยไม่ได้เป็นการลดหรือชะล้างฝุ่น pm สองจุดห้า ไม่ให้เข้าไปในระบบหายใจ แต่จะเป็นการลดอาการระคายเคืองของจมูกมากกว่าครับ